้ <laughs> กับงูกันเลยเอาด้ามานันีมาทายให้งูเจ้าเบิ้งจะิให้เบิง้งก็จ้ะถกลกลงหมอนี่ซะนอ้อห่อนแห้งกับเบาไฟ ใช่ไปว่าหันเจ้าก็เหน็นไม่เหมก็เลยมาหาใหม่ลองเอา,าดามดามอันนี้มาทายบึงก็เห็นยอยู่ได้ห่ะโอ้โห ne เอาพี่น้องเลยที่กนเด่นใส่หนาคอยกอดลักตาดีๆเด้อมมุ่เจ้ากำเด็นใส่ตาได้แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย 就聊我们家屋怪什么，怪